สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลอาเซียนคัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่หนึ่งเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเมียนมาจะพบกับอินโดนีเซีย และเวลา ยี่สิบนาฬิกาลาวจะพบกับเวียดนาม ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐสปอร์ตนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบห้า เวลาตีสามเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพบกับวูล์ฟแฮมป์ตัน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ เอช ดี หนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบหก เวลาตีสามเกตาเฟ่จะพบกับเอสปันยอน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ตสาม โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบห้า เวลาตีสองสี่สิบห้ามอนซาจะพบกับอูดิเนเซ่ โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบห้า เวลาเที่ยงคืนกาซีอัมเตสจะพบลิเซสปอร์ และโปรแกรมฟุตบอลสกุลดาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบแปด เวลาตีสองครึ่งกาตาคิน่าจะพบสปอร์ติ้งคีคอนนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ